เคยไหมครับ มีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างแบบนี้ ปวดที่บริเวณหลังร้าวลงไปที่บริเวณสะโพก เราอ่ะจะนั่งทำงานนาน บางครั้งก็จะนั่งไขว่ห้าง
ถ้าเรากอดเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าปวดที่บริเวณสะโพกหรือว่าหลังส่วนล่างที่พูดถึงนะแสดงว่าอาจจะเป็น
ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เคยไหมครับ มีอาการปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างแบบนี้ ปวดที่บริเวณหลังร้าวลงไปที่บริเวณสะโพก เวลาเดินไกลๆก็มีอาการปวด ยืนนานๆก็มีอาการปวด บางครั้งมีอาการสะโพกล็อก แล้วก็ปวดร้าวลงขาไปในบางจังหวะ อาการพวกนี้อาจจะไม่ได้มาจากตัวกระดูกสันหลังเพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะมาจากตัวนี้ครับข้อต่อที่บริเวณสะโพกหรือบริเวณกล้ามเนื้อรอบๆสะโพกที่ทำให้เราปวดไม่เลิกเลย มันเลยทำให้เราปวดเรื้อรังครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดแบบนี้ แบบที่เราสามารถทำได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายด้วยตัวเองนะ การดูแลตัวเอง แล้วก็การบริหารแบบง่ายๆด้วยตัวเองครับ โครงสร้างของหลังเราก็คือตัวข้อต่อที่มันมีก็คือข้อต่อก้นกบกับเชิงกรานตรงนี้นะครับ ข้อต่อนี้ฮะเราเรียกว่า เอส ไอ joint นะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านข้างครับ เป็นกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อพวกนี้ทำหน้าที่ในการแอ่นสะโพกในลักษณะนี้ ที่ปัญหามันเกิดจากนี้ครับ เราอ่ะจะนั่งทำงานนาน บางครั้งก็จะนั่งไขว่ห้าง หรือคนที่ชอบนั่งไขว่ห้างแบบนี้ หรือนั่งทับก้นนานๆแบบนี้ หรือนั่งขับรถ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้มันไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำงานครับ มันก็อาจจะทำให้มีอาการปวดได้ รวมไปถึงคนที่นั่งไขว่ห้างนะ มันจะเริ่มมีปัญหามันจนถึงข้อต่อที่เราเรียกว่า เอส ไอ joint พวกนี้ มันเลยทำให้มีการอักเสบเกิดขึ้นได้ครับ ดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้อยู่ เราลองมาเช็คดูว่ามันใช่ไหม วิธีการเช็คนะ วิธีการท่าแรกลองเอาขาข้างที่เรามีอาการปวด ไอ้ขาหลังที่เราปวดบ่อยๆเรื้อรังนี่แหละ เราทำยังไงเราลองเอาขาข้างนั้นไขว่ห้างนะ แบบนี้ แล้วอาจจะโน้มตัวนิดๆนะ ถ้าเราปวดรู้รู้สึกว่าปวดที่บริเวณหลังส่วนล่างหรือว่าหลังด้านหลังเลยอ่ะ แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่บริเวณหลังหรือบริเวณสะโพกของเราก็ได้นะครับ เราเปรียบเทียบกับขาอีกข้างหนึ่งก็ได้ว่ามันเป็นอย่างไร ถ้าเผื่อเราทำแล้วอีกข้างนึงรู้สึกธรรมดานะ แต่ไอ้ข้างที่เรามีปัญหาแสดงว่าเจ็บ แสดงว่าอาจจะใช่ ต่อมาครับท่าที่สองครับให้เรานะลองทำนี้ครับนอนหงายนะ แล้วกอดเข่าข้างที่เรามีอาการปวดนี่แหละ
ถ้าเรากอดเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าปวดที่บริเวณสะโพกหรือว่าหลังส่วนล่างที่พูดถึงนะแสดงว่าอาจจะเป็น recheck ก็ recheck เหมือนกันแบบเดียวกันแบบนี้ ถ้าเผื่อกอดเข่าข้างนี้ไม่เป็นไร แต่กอดข้างนี้รู้สึกเจ็บ แสดงว่าอาจจะใช่
ต่อมาอีกท่าหนึ่งสิ อีกท่าหนึ่งทำยังไงให้เรานะกอดเข่าเหมือนเดิมในท่ายืนนะครับ ขาข้างที่ข้างที่ปวดสมมุติผมปวดข้างขวาเนาะ ผมกอดข้างซ้ายอย่างนี้นะฮะ แล้วเราทรงตัวไม่ได้แบบนี้ หรือว่าถ้าเราแบบมีอาการปวดมากขึ้นตรงนี้ แสดงว่าเราน่าจะมีปัญหาที่บริเวณสะโพกของเรา หรืออาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกก็ได้ ดังนั้นใครที่มีปัญหาแบบนี้ เดี๋ยวลองมาบริหารกันนะครับ วิธีการบริหารจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังกับบริเวณสะโพกเนาะท่าแรกง่ายๆเลยที่ทำบ่อยมากแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดคือท่านี้ครับ ยืด piriformis นะสมมุติว่ามีอาการปวดที่บริเวณสะโพกด้านนี้นะเรากอดเข่าอย่างนี้แล้วก็กอดค้างค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบครับแล้วผ่อนทำ สามถึงห้า รอบถามว่าต้องทำอีกข้างไหมทำได้นะครับแต่ว่าเราเน้นข้างที่มีอาการมากกว่าต่อไปท่าที่สองครับท่าที่สองเราก็กอดเข่าตรงๆเรายืดกล้ามเนื้องอสะโพกในท่านี้นะเหยียดสะโพกนะครับให้กอดเข่าชิดอกแบบนี้ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบเหมือนกันแล้วก็ผ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้โอเคไหมเอ็กซ์ไซส์ที่สองเมื่อกี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับตัวที่สองที่สำคัญเลยคือการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกเหมือนกันเราควรจะต้องทำด้วยถ้าเราไม่ปวดมากแล้วควรจะต้องมาเน้นการเพิ่มความแข็งแรงเนาะวิธีการก็คือให้เรานอนตะแคงเอาข้างที่เรามีอาการปวดนี่แหละเราตะแคงกึ่งคว่ำไปข้างหน้าในลักษณะนี้นะแล้วงอเข่าขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็กางขาออกแบบนี้แล้วก็หุบขานะครับเราไม่บิดตัวไปแบบนี้นะครับพยายามคว่ำไปข้างหน้ากลางเห็นไหมผมจะคว่ำแบบนี้นะมันจะเมื่อยที่บริเวณก้นตรงนี้มากๆเลยแล้วกล้ามเนื้อที่บริเวณก้นเนี่ยเขาจะทำงานเยอะมากเราทำแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับให้ได้สัก สามถึงห้า เซตต่อวันนะพวกนี้อาการกล้ามเนื้อที่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปที่ท่าที่สองท่าที่สองเราทำแบบนี้ครับให้เรานอนหงายนะครับชันเข่าแบบนี้นอนหงายชันเข่าคู่กันนะครับยกก้นสองข้างเลยทำ bridging แบบนี้เอามือวางหน้าอกก็ได้หรือวางที่เบาะก็ได้นะครับแต่ไม่กดมือนะไม่ไม่ดันมือเนาะยกค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามแล้ววางลงช้าๆแบบนี้ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเหมือนกัน สามถึงห้า รอบครับทำแบบนี้บ่อยๆครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวผมแถมให้อีกท่าหนึ่งท่านี้จริงๆเนี่ยกำลังดีมากเลยอยากให้ลองทำดูให้เราลองนั่งแบบนี้ครับเหมือนนั่งยังไงนั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย เขาเรียกว่านั่งยังไงไม่รู้เหมือนกันให้นั่งแบบนี้แล้วเราก็พยายามยกก้นยกก้นโอ้ยผมยกไม่ขึ้น <laughs> อาจจะเป็นเพราะกางเกงมันติดอ่ะอย่างนี้เราก็นั่งลงช้าๆเอออย่างนี้อย่างนี้เอาข้างที่เรามีอาการปวดนะสมมุตินะผมปวดข้างขวาผมก็แบะขาขวาเอาอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วก็โน้มไปข้างหน้าแล้วลุก ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับเอาสักเซตหนึ่งก็พอนี่มันยากมากเลยขึ้นธรรมดาลงช้าๆแค่นี้เองนอกจากการออกกำลังกายก็คือการดูแลตัวเองวิธีการดูแลตัวเองคือเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างไม่นั่งไขว่ห้างครับต่อมาอีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องนั่งก็คือนั่งให้ตรงหลังไม่ค่อมแบบนี้นั่งแบบนี้แล้วไขว่ห้างแบบนี้อย่างนี้ไม่เอามันจะทำให้เราปวดหลังได้เรานั่งหลังตรงแล้วก็ไม่ไขว่ห้างนะครับอีกอันก็คือเราพยายามอย่านั่งทับก้นเป็นเวลานานคือถ้านั่งสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเริ่มมีอาการตึงแล้วเนี่ยให้ลุกมาเดินออกกำลังกายก็จะช่วยได้
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.